สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร โลนา ราชาแห่งอาณาจักรโกซิลเวอร์บอล เขาคือราชาที่หล่อเหลา คนทั้งอาณาจักรต้องเชิดชูเขา เนื่องจากการปกครองอันเผด็จการ เห็นเห็นหน้าตาอย่างนี้ ผมดำตาดำคิ้วดำผิวปกติ แต่ความจริงแล้ว ร่างกายของเขานั้นอ้วนกว่านี้ แต่เขาได้ใส่ชุดที่ออกรัดรูปเพื่อให้รูปร่างของตัวเองดูดี ตอนที่เขาปรากฏตัวนั้น เขามาพูดปราศัยให้กับเหล่าอัศวินสีเกาะสีทองในการล่ามังกรได้สำเร็จ เพื่อปลุกใจเหล่าประชาชี เขาเป็นราชาที่ทั่วทวีปเห็นว่าเป็นราชาที่ดีแต่ความจริงแล้วเขาซ่อนความชั่วร้ายไว้